ถ้าหากว่าเราอยากจะมีความสุขให้มากขึ้น ต้องฝึกยุ่งเรื่องคนอื่นให้น้อยลงนะครับ นี่คือคำกล่าวที่หลวงพ่อชาสุภัทโทได้กล่าวเอาไว้ โดยธรรมชาติของคนเราแล้วเนี่ยจะดูคนอื่นถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ดูตัวเองเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง เพราะธรรมชาติของจิตใจคนเนี่ยจะเข้าข้างตัวเองอยู่ร่ำไป คือคอยดูแต่ความผิดคนอื่น เพ่งโทษคนอื่น คิดแต่จะแก้ไขคนอื่น คนอื่นทำอะไรก็ดูไม่ดีไปหมดลองกลับกันนะครับ ดูคนอื่นให้เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอ แล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นน่ะก็แค่ดูเพื่อการศึกษา เอามาสอนตัวเองนั่นแหละครับ บางอย่างเห็นเขาทำแล้วไม่ดี ก็ไม่ต้องไปตำหนิเขา แต่เอามาเป็นบทเรียนไว้เตือนตัวเองว่าทำแบบนั้นน่ะมันไม่ถูกไม่ควร เหมือนคำกล่าวที่ว่าความผิดคนอื่นน่ะมันเท่าภูเขา ความผิดของเรามันแค่เท่าเส้นผม มันก็เป็นความจริงอย่างนั้นด้วย เราจึงต้องระมัดระวังความรู้สึกนึกคิดของตัวเองเอาไว้ให้มากๆ อย่าให้มันลำเอียงมากเกินไป อย่าเข้าข้างตัวเองมากเกินไป ถ้าเห็นความผิดของคนอื่นให้หารด้วยสิบ แต่ถ้าเห็นความผิดของตัวเองให้คูณด้วยสิบ นั่นแหละจึงจะใกล้เคียงกับความจริงและความยุติธรรมมากขึ้น เพราะเหตุนี้เราจึงต้องพยายามมองแง่ดีของคนอื่นให้มากๆ ตำหนิติเตียนตัวเองให้มากๆ แต่ไม่ได้แปลว่าจะต้องโทษตัวเองและไม่ให้อภัยตัวเองเลย แต่ดูตำหนิเพื่อให้เราแก้ไขตัวเองครับ เพราะฉะนั้นอยากมีความสุขมากขึ้นก็ยุ่งเรื่องคนอื่นให้น้อยลง อยู่กันคนละโลกอย่าไปยุ่งเรื่องของเขา และถ้าเรามัวแต่จับจ้องวิจารณ์เขา มันจะบ่งบอกว่าเราเป็นคนที่ไม่มีอะไรดี หรือว่างจนไม่มีอะไรจะทำ แล้วชีวิตเราจะไม่มีความสุขเพราะมัวแต่ไปเปรียบเทียบกับชีวิตคนอื่น เพราะถ้ายิ่งอยากรู้เรื่องคนอื่นมากเท่าไหร่ ยิ่งบ่งบอกถึงความมั่นคงในจิตใจของเราที่มันต่ำมากเท่านั้น ดังนั้นจำกฎห้าข้อที่จะทำให้เรามีความสุขไว้นะครับ หนึ่ง ถ้ายังไม่เก่งพออย่าวิจารณ์คนอื่น สอง ถ้ายังไม่ฉลาดพออย่าอวดรู้กับคนอื่น สาม ถ้ายังไม่สำเร็จพออย่าไปดูถูกคนอื่น สี่ ถ้ายังไม่ร่ำรวยพออย่าไปโอ้อวดกับคนอื่น ห้า ถ้ายังไม่ดีพออย่าไปวิจารณ์เรื่องคนอื่นครับ
มาเช็คตัวเองกันหน่อยนะครับว่าเรากำลังยอมตามใจคนอื่นมากไปหรือเปล่า คนที่ยอมตามใจคนอื่นมากไปเนี่ยมักจะตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้คือหนึ่งเลยเราจะปล่อยให้คนอื่นเนี่ยมาเป็นคนกำหนดความรู้สึกของตัวเรา มันก็เหมือนกับการที่เราเอาอำนาจของเราเนี่ยให้คนอื่นมาบงการชีวิต ควบคุมอารมณ์ของเรา การตัดสินใจขึ้นอยู่กับคนอื่นโดยสิ้นเชิง สอง เรายอมให้คนอื่นมากำหนดคุณค่าตัวเรา แล้วมันก็จะทำให้ตัวเราเนี่ยรู้สึกว่าตัวเราเองไม่มีคุณค่ามากพอเราก็จะทำได้ดีที่สุดเท่าที่คนอื่นบอกให้เราทำดีเท่านั้นเอง สาม เราจะหลีกเลี่ยงถึงการพูดปัญหาที่แท้จริง เราจะรู้สึกว่าเราไร้หนทาง คอยแต่จะมองหาคำแก้ตัวเพื่อที่จะเป็นข้ออ้างให้กับปัญหาตัวเราเอง และสี่ครับเราจะตกเป็นเหยื่อในสถานการณ์ของตัวเราเอง เพราะถ้าเราปล่อยให้คนอื่นมาบงการชีวิตเรามากๆ คุณค่าของเราจะลดลง แล้วเราก็จะรู้สึกแย่กับตัวเอง ไม่สามารถบังคับชีวิตตัวเราเองได้ แล้วเราก็จะเริ่มโทษคนอื่น แทนที่จะกลับมาแก้ไขที่ต้นตอของปัญหานั่นคือตัวเรา ห้า เราจะกลายเป็นคนที่อ่อนไหวต่อคำวิจารณ์ เก็บเอาคำพูดของทุกคนมาไว้ในใจ และให้มันมีอำนาจเหนือตัวเรา หก เราจะสูญเสียวิสัยทัศน์และเป้าหมายของเราไป ไม่มีทางที่จะสร้างชีวิตในแบบที่เราต้องการได้ หากเรายอมให้คนอื่นมาควบคุมเป้าหมายของตัวเราเอง เพราะฉะนั้นเช็คตัวเองนะครับว่าเรากำลังยอมตามใจคนอื่นมากไปหรือเปล่า เพราะนี่มันเป็นเรื่องที่คนเข้มแข็งเขาไม่ทำกัน